ข้อกล่าวอ้างที่บอกว่ามีความล่าช้าเนี่ย อันที่จริงผมก็ยอมรับนะครับว่า3ร่างที่ณตอนนี้ยังไม่ได้บรรจุเนี่ยก็เพิ่งส่งไปจริงๆนะ
บังเอิญกฎหมายฉบับนี้มันมีทั้งหมด7ฉบับด้วยความเคารพท่านประธานนะบังเอิญมันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินทั้งนั้นซึ่งรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดเจนว่ากฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินต้องได้รับความรับรองจากท่านนายกแน่นอนครับท่านประธานที่เคารพครับท่านนายกกว่าจะเซ็นกฎหมายเข้าสู่สภาแต่ละฉบับนี่ต้องถามกฤษฎีกาต้องถามฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายเพื่อความรอบคอบแล้วให้มันเดินไปถูกต้องบังเอิญใน4ฉบับแรกที่ท่านนายกเซ็นมานั้นได้ส่งไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มี3ฉบับทำเนียบเพิ่งได้รับครับพอทำเนียบเพิ่งได้รับนี่ท่านประธานครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับรับปั๊บเซ็นทันทีแม้กระทั่งว่าผมเองนี่เขาส่งอะไรมาดีกว่าผมจะเซ็นให้ผมก็ต้องขออ่านก่อนศึกษาก่อนประธานก็เช่นกันแต่ผมไม่อยากที่จะไปเอ่ยว่าเป็นของใครแหละครับที่จะทำให้เสียหายกันเพราะไม่อยากให้มันเกิดความเสียหายซึ่งกันและกันไม่อยากมองความดีกับเรื่องเหล่านี้ครับตอนนี้พวกผมเองนี่ก็กำลังประสานครับไม่ใช่ไม่ร้อนใจนะกฎหมายที่จะเข้ามาในสภาที่มันเป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองโดยเฉพาะ PM 2.5 เนี่ยนะครับเพราะมันมีรายละเอียดปลีกย่อยของมันเยอะมากนะครับ
ครับแต่ข้อเท็จจริงก็คือตอนนี้เนี่ยมันถึงมือท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วแค่ท่านนายกรัฐมนตรีเซ็นรับรองเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้ามาพิจารณาในวันพรุ่งนี้พร้อมกันได้แล้วนะครับของพรรคก้าวไกลที่เพิ่งยื่นมาไม่นานเนี่ยเข้าประกบแล้วก็พิจารณาร่วมกันได้เพื่อความราบรื่นครับ
วันนี้ยังไงก็ผมจะพยายามเอาคำตอบมาให้ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นผมก็ได้สอบถามอยู่ว่าเรื่องนี้ยังไงก็ถ้าจะนำมาพิจารณาแล้วนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับ
ให้ครบทั้ง7ฉบับ
ครับดี
นะครับพอจะได้ทำมาเร็วขึ้น
คงไม่มีปัญหาเลยแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะดำเนินการพร้อมกัน